เราจะส่งเด็กไปไปสู่การติดเชื้อโรคที่ที่โรงเรียนด้วยการรวมกลุ่มกันหรือหรือการเรียนที่มัน มันไม่เหมือนการเรียนนะโดยเฉพาะเด็กระดับเล็กๆเนี่ยแล้วมันก็เกิดความเหลื่อมล้ำเกิดเรื่องของการเรียนรู้ไม่ได้โอกาสเท่าเทียมกันสูงมากคือเดิมเนี่ยโรงเรียนในชนบทกับโรงเรียนในเมืองเนี่ยมันก็มีความเหลื่อมล้ำกันพอสมควรอยู่แล้วยิ่งสถานการณ์แบบนี้มันยิ่งยิ่งเกิดความเหลื่อมล้ำกันมากขึ้นแต่นี้ถ้าเราปล่อยขึ้นในปีที่สามที่สี่เนี่ยเราจะปล่อยแบบนี้ต่อไปหรือไม่อันนี้คือคำถามที่ผมตั้งคำถามว่าชวนให้คิดอยู่ แต่ถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นอันนั้นผมไม่ได้ขัดข้องอะไรกับเรื่องการเรียนออนไลน์หรือกลับไปเรียนในชั้นเรียน นั้นเราก็ต้องคิดเตรียมไว้สำหรับปีหกห้า
ขณะที่คณบดีคณะการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ว่าเคยทำวิจัยเก็บตัวอย่าง สี่สิบสี่ จังหวัดนะครับ เด็กปฐมวัยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน และครูอีกกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน พร้อมกับเสนอให้พิจารณาเป็นพื้นที่ ถ้าพื้นที่ห่างไกลเปิดเรียนได้ และสอนชดเชยช่วงที่ต้องเรียนออนไลน์ นอกจากนี้นะครับก็ยังพบว่าเด็กมีฐานะได้รับผลกระทบมากกว่าเด็กที่ฐานะยากจนนะครับ
พบอีกว่าเด็กที่เคยเรียนพิเศษ เราก็จะถามผู้ปกครองว่าคุณเคยส่งลูกเรียนพิเศษไหม เด็กที่เคยเรียนพิเศษหรือเรียนพิเศษเยอะเนี่ยทักษะด้านวิชาการของเขาหายไปเยอะกว่าเด็กกลุ่มอื่น หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราเคยซื้อได้แล้วเราซื้อไม่ได้ มันก็หายไปครับ คือเขาเคยเขาควรจะได้ถ้าเขาพ่อแม่เขาสามารถให้เรียนพิเศษได้แต่โควิดมันทำให้เขาไม่ได้เรียน ครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนที่มีฐานะมากกว่าถึง ถึงหายมีเด็กที่มาจากครอบครัวแบบนั้นถึงมีทักทักษะเขาถึงหายไปมากกว่า
คุณหญิงกัลยาโสภณพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยค่ะถ้าจะให้นักเรียนหยุดเรียนหนึ่งปีเพราะจะมีผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ
เด็กไม่ควรจะถูกกระทบในด้านการเรียนการสอนของโรงเรียนและของครู เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะคะถ้าเป็นเด็กเล็ก อนุบาลชั้นประถมเนี่ยนะคะคุณแม่อ่าน นิทานให้ฟังคุณครูอ่านนิทานให้ฟังก็ได้ หรือพาไปเดินสวนทำการบ้านทำงานบ้านทุกๆอย่างนี้เป็นการเรียนรู้ทั้งหมด สำหรับเด็กเล็กไม่ว่าจะทำอะไรให้มันสนุกเล่นก็ได้ ให้เขาทำมัมมี่หรือทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ไม่ควรจะให้หยุดเรียนรู้
เช่นเดียวกับนายกชัยกี่สุขพันธ์รักษาการประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ ไม่เห็นด้วยนะครับกับหยุดเรียนทั่วประเทศ เพราะมองว่าแนวคิดนี้ไม่ใช่การแก้ปัญหา ครูผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษาจะต้องเรียนรู้ปรับตัวการทำงานในยุคชีวิตวิถีใหม่ครับ
เรื่องของเรื่องก็คือตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่เบาเลยไม่รู้ว่าจะไปจบลงตรงไหนนะคะ